วงจรนี้เป็นวงจรที่ใช้ในการทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นมันช็อตหรือเปล่า เป็นวงจรที่ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาต่อไว้ใช้งานกัน วงจรก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ สาย L ก็เอามาเข้าที่เต้ารับ อันนี้จะเป็นรู L อันนี้จะเป็นรู N ก็คือรูที่ใช้เสียบสายไฟ L เข้าและออก พอออกจากเต้ารับก็ไปเข้าที่หลอดไฟ ส่วนสายนิวทรัลก็เข้าที่หลอดไฟเลย ก็คือเป็นวงจรที่เอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาต่อคร่อมที่เต้ารับแค่นั้นเอง ก็คือเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาต่ออนุกรมกับสาย L เพื่อทดสอบดูว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นมันช็อตอยู่หรือเปล่า วงจรนี้ต้องใช้เป็นหลอดไส้ ก็มีคนสอบถามมาหลายท่านเหมือนกันว่าทำไมต้องใช้เป็นหลอดไส้ เหตุผลที่ต้องใช้เป็นหลอดไส้ก็เพราะว่าหลอดไส้เนี่ยมันเป็น resistive load ก็คือเป็นโหลดที่มีค่า power factor ที่ 100% เมื่อเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นมาเสียบที่เต้ารับ ก็จะเป็นการต่อร่วมกันระหว่างเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นกับหลอดไฟ หลอดไฟมันจะไม่ทำให้ค่า power factor ในวงจรเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีค่า power factor ที่ 100% ถ้าเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นมาเสียบ ไม่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นจะมีค่า power factor อยู่ที่เท่าไหร่ก็ตาม ในวงจรนั้นก็จะเป็นค่า power factor ของเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นครับ เราก็จะไม่หลงทาง เพราะถ้าใช้เป็นหลอด LED เนี่ย หลอด LED มันไม่ได้มีค่า power factor ที่ 100% ถ้าใช้หลอด LED แทนหลอดไส้เนี่ย เวลาเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นๆ มาเสียบที่เต้ารับ ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นไม่ใช่โหลดประเภททำความร้อนเนี่ย มันก็จะมีค่า power factor ไม่ได้อยู่ที่ 100% มันก็จะเกิดการหักล้างกันกับค่า power factor ของหลอด LED มันก็จะส่งผลทำให้กระแสในวงจรเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามค่า power factor ที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ทีนี้เราจะสับสนแล้วครับ ว่าตกลงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราเอามาเสียบที่เต้ารับเนี่ย มันช็อตหรือเปล่าว่าจะงงครับ ถ้าใช้หลอดไส้จะไม่งงครับ การทดสอบเนี่ย ถ้าเราวัดกระแสของหลอดไส้ไว้ก่อนเนี่ย จะยิ่งง่ายเลย เราก็วัดก่อนว่าหลอดไส้ที่เราเอามาต่อทดสอบร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ต้องการจะดูว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตเนี่ย หลอดไส้กินกระแสกี่มิลลิแอมเราวัดไว้ก่อนเลย เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ ผมเอา jumper เสียบให้ครบวงจรแล้วก็ on breaker อันนี้ก็จะเป็นกระแสของหลอดไฟ 110 มิลลิแอมนะครับ อันนี้เป็นกระแสของหลอดไฟหลอดเดียว ทีนี้ผมจะเสียบพัดลม อันนี้ speed 1ต่ำกว่า 110 มิลลิแอม speed 2ต่ำกว่า 110 มิลลิแอม speed 3ก็ยังต่ำกว่า 110 มิลลิแอมก็แสดงว่าพัดลมตัวนี้ไม่ช็อตครับ เพราะว่ามันกินกระแสลดลง ก็แสดงว่าค่าความต้านทานในวงจรมันสูงขึ้น กระแสที่ไหลในวงจรมันก็เลยลดลง พัดลมไม่ช็อตทีนี้ผมจะจำลองเหตุการณ์ว่าพัดลมช็อตนะครับ ผมเปิดพัดลมไว้ที่ speed 3นะครับ แล้วจะเอา jumper เสียบ ตอนนี้กระแสในวงจรอยู่ที่ประมาณ 89 มิลลิแอมนะครับ ผมจะจำลองเหตุการณ์ว่าพัดลมตัวนี้มันช็อตด้วยการเอา jumper เสียบที่เต้ารับ พอเสียบ jumper เข้าไปเห็นไหมครับ กระแสในวงจรสูงขึ้นเป็น 110 มิลลิแอม เท่ากับกระแสที่เราวัดไว้ตอนต้น ก็คือเป็นกระแสของหลอดไฟหลอดเดียวนั่นเอง ก็จะง่ายครับ ถ้าเราวัดกระแสไว้ตอนต้น รู้แล้วว่ากระแสของหลอดไฟอยู่ที่กี่มิลลิแอม ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนั้นมันช็อตเนี่ย กระแสที่ไหลในวงจรจะเท่าเดิมเลย ก็คือเป็นกระแสของหลอดไส้ อยู่ที่ 110 มิลลิแอมเห็นไหมครับ เนี่ยเราจะไม่หลงทางแล้วถ้าเราใช้วิธีนี้ อันนี้ผมจำลองว่าลัดวงจรอยู่ ทีนี้ผมจะเอา jumper ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระแสที่ไหลผ่านพัดลมด้วย เห็นไหมครับว่ากระแสมันลดลง พัดลมไม่ช็อต ค่าความต้านทานในวงจรก็จะสูงขึ้น พอค่าความต้านทานในวงจรสูงขึ้น กระแสในวงจรก็จะลดลง เข้าใจหลักการในการทดสอบไหมยังครับ ถ้าใช้หลอดไส้เนี่ยจะง่ายมาก แต่ถ้าไปใช้หลอด LED เนี่ยงงเลย เพราะว่าหลอด LED มีค่า power factor ไม่เท่ากับ 100% พอเอาหลอด LED มาต่อร่วมกับพัดลมเนี่ย มันจะเกิดการหักล้างกันแล้ว เพราะว่าพัดลมก็มีค่า power factor ไม่ 100% เหมือนกัน มันก็จะเกิดการหักล้างกันระหว่างค่า power factor ของพัดลมกับค่า power factor ของหลอด LED กระแสในวงจรก็จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามค่า power factor ที่ เกิดขึ้นในตอนนั้น ทีนี้เราจะงงแล้วตกลงพัดลมมันช็อตหรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้ดูนะครับ มันจะต่างกับหลอดไส้เลยเราจะงงเลย ถ้าไม่มีหลักการถ้าไม่เข้าใจหลักการนี่งงเลย โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด LED ผมจะทดสอบกระแสของหลอด LED หลอดเดียวก่อน หลอด LED หลอดเดียวกินกระแสอยู่ที่ประมาณ 47 มิลลิแอม ทีนี้ผมจะเสียบพัดลม เปิด speed 1 49 มิลลิแอม speed 2 45 มิลลิแอม speed 3 41 มิลลิแอม เห็นไหมครับว่ากระแส ดูกระแสที่ไหลในวงจรในงงมากเลย เพราะว่ามันเกิดการหักล้างกันระหว่างค่า power factor ของพัดลมกับค่า power factor ของหลอด LED นะ ทีนี้เราจะงงมากเลยว่าตกลงพัดลมตัวนี้ มันช็อตอยู่หรือเปล่า ทีนี้ผมจะจำลองว่ามีการลัดวงจร เสียบ jumper เข้าที่เต้ารับ อันนี้จะเป็นกระแสของหลอด LED หลอดเดียวแล้วครับ เพราะว่าลัดวงจรอยู่ พอเอา jumper ออก กระแสลดลงเหลือ 41 พอเปิดเป็น speed 2 กระแสเพิ่มขึ้นเป็น 44 เปิด speed 1 กระแสเพิ่มขึ้นเป็น 48 มิลลิแอมทีนี้เราจะงงแล้ว ตกลงพัดลมตัวนี้มันช็อตหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าใช้หลอด LED เนี่ย เราจะงงกับกระแสที่ไหนไหลในวงจรเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้เป็นหลอดไส้ โอเคนะครับ